ให้หนูๆนะครับตั้งใจฟังจ้ะนะ อ้าว
ถึงตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟัง
ช้างช้างก็ตกใจนะคะก็รีบวิ่งไป รีบวิ่งไปนะคะก็ไม่เหยียบเจ้าตัวทากค่ะเจ้าตัวทากก็ตายแล้วก็ เจ้าช้างก็วิ่งวิ่งวิ่งไปเหยียบเจ้าตัวมดตายอีกแล้ว แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไปนะคะก็ไปเจอเจ้าสัตว์ต่างๆสัตว์ในป่ามีอะไรบ้างคะ โอ้ โอ้เก่งมากเลยค่ะเด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะคะสัตว์ต่างๆในสัตว์ต่างๆในป่านะคะก็ตายกันมากเลยแล้ว เจ้ากระต่ายนะคะก็วิ่งไปเจอเจ้าสิงโต คือเจ้าป่านั่นเองนะคะ
เสียเจอสิงโตตัวใหญ่นะจ๊ะ
อ๋อ
อ้าวนี่เจ้ากระต่ายเจ้าวิ่งหนีอะไรมาจ้านี่
อ๋อ เจ้าสิงโตเจ้าสิงโต
เออเจ้าตื่นอะไรมาจ๊ะ
ฟ้ากำลัง ฟ้ากำลังถล่มแล้วจ้ารีบวิ่งห้นีเร็ว
โอ จริงๆแล้ว ลุงนะไม่เชื่อหรอกว่าอาจจะมีฟ้าถล่มเกิดขึ้นนะฮะ
ทำไมไม่เชื่อล่ะจ๊ะ
โอ้ยในนี่ลุงก็อยู่มาตั้งนานปีแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย ไหนลองพาลุงไปดูหน่อยสิ
โอ้ โอ้ตามแล้วมาเร็วเร็วเร็ว
จ้า <laughs> อ้าวนี่ครับสิงโตก็ไปดูนะครับ ว่าเอ๊ะ เมื่อไปดูที่สถานที่ต้นตาลนั้นก็เห็นลูกตาลอยู่ที่ พื้นดินนะครับ เจ้ากระต่าย นะครับเป็นเป็นกระต่ายที่ตื่นตูมเองนะครับโดยที่ไม่ ดูระมัดระวังอะไรต่างๆนะครับก็สอนให้รู้ว่านะครับเด็กๆนะครับ ที่จะ ทำอะไรนะครับก็ต้องสำรวจตรวจดูให้สิ่งที่ จะเป็นไปได้นะครับให้ดูให้เรียบร้อยก่อนนะครับสำหรับลุงแล้วก็น้องกระต่ายนะครับก็คงจะมีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
น้องๆแซวค่ะเจ้าสิงโตขอบคุณค่ะ เจ้าสิงโตมาแล้วนะคะเมื่อกี้กระต่ายตื่น เอ้ยกุจิกุจีจบไปตั้งนานแล้วก็ฟังเรื่องอะไรกันลูก กระต่ายตื่นตูม กุจิกุจีที่ไหนล่ะเห็นไหมล่ะนะคะ เอาแล้วนะเอาแล้วนะนิทานเรื่องต่อไปค่ะเมื่อสักครู่นี้ขอเชิญพี่นะคะ ชวนน้องๆคนไหนที่ตั้งใจฟังเปิดแผ่นป้ายดีกว่านิทานเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่อง จะเป็นเรื่องอะไรดีนะ เห็นน้องคนนี้พี่เบนเห็นน้องนั่งตั้งใจฟังเลยค่ะมาแล้วมาเปิดอันไหนดีนะใบที่หนึ่งหรือใบที่สองจะรู้เรื่องที่สี่ใช่ไหมคะเรื่องต่อ มาเลยค่ะ น้ำหวานเปิดแล้วลูก น้ำหวานเปิดแล้ว คนไหนดีคะ พี่สี นะ ตายแล้วทำใจลำบากเลย พี่สีคะ เออคนเก่งมากค่ะ เอาแล้วนะ เป็นตัวแทนเปิดทีเดียวรู้เลยว่าสองกลุ่มต่อไปเป็นกลุ่มอะไร ใบไหนดีคะ ใบไหนดีเพื่อนๆ กลุ่มที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ พี่ๆมาพร้อมกับอุปกรณ์เต็มไปหมดเลย ถ้าน้องๆคนไหนตั้งใจเดี๋ยวพี่ๆเขาจะแจกให้นะคะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ก่อนอื่นขอให้เด็กๆสำรวจเงินในกระเป๋าก่อนนะคะ ว่าเงินใครหล่นหายบ้าง แน่ใจ นะคะ หล่นเท่าไหร่ลูก สอง <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้ป้าเห็นว่ามีเงินหล่นและมีเพื่อนบางคนเก็บไปนะคะ เพื่อนคนไหนที่เก็บเงิน ที่หล่นไว้นะคะ เอาไปให้ฝากไว้ที่พี่วัดนะคะ เพื่อนที่เขาทำเงินหล่นหายจะได้มีเงินกลับบ้านนะคะ
ค่ะสำรวจ
โอเค เดี๋ยวพอเลิกกิจกรรมแล้วไปทวงที่พี่วัดนะคะ
อ้าวใครอยากฟังนิทานเรื่องใหม่คะใครอยากฟังบ้างคะใครอยากฟังยกมือค่ะแล้วก็สายสายมือด้วย
แล้
สงสัยไม่อยากฟังแน่ๆเลยใช่ไหมจ๊ะไม่อยากฟังก็ไม่เล่าแล้วกลับกันเถอะ
ว แต่ กลุ่มหนึ่งโหดนะ
ถ้าใครอยากฟังยกมือค่ะแล้วก็สั่น มือแรงๆโอ้โหเก่งมากเลยค่ะอย่างนี้
อ่า จะบอกให้ว่าป้าป้ากลุ่มหนึ่งเนี่ยโหดนะ
อ่า คุณครูนะคะเรียกว่าครูตู่ค่ะเด็กๆที่นู่นจังหวัดตากนะเรียบร้อยมากเลยแล้ววันนี้ครูตู่ก็จะมาดูว่าเด็กที่กรุงเทพเนี่ยเรียบร้อยตั้งใจฟังคุณครูไหมนะคะตอนนี้ครูจะสังเกตดูละว่าตั้งใจฟังหรือเปล่านะคะก่อนอื่น วันนี้คุณครูครูตู่นะคะก็จะมาแปลงตัวให้เป็นแม่ทัพ ที่แม่ทัพสั่งอะไรเด็กๆก็ต้องฟังใช่ไหมคะ ถ้าแม่ทัพบอกว่า แม่ทัพสั่งให้ยกมือขึ้นยกมือขึ้นค่ะ ถ้าใครไม่ยกเดี๋ยวเราให้มา โป้งแฉ่ง ดีไหมเอ่ยนะคะ